Y Short Film by Why Y Love ขอเสนอหนังสั้นสุดฟิน Idol Secret Kiss หนังวายสายจูบที่หวานเวอร์ กับจูบละมุนยาวนานชวนมึน เมาจูบไม่ไหว ต้องบอกแบบนี้ค่ะ Idol Secret Kiss เป็นหนังสั้นที่อยู่ในโปรเจกต์ Kiss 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 ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทำมินิซีรีส์ของญี่ปุ่นนะคะ ที่แต่ละซีซั่นของเขาเนี่ยจะมีธีมของตัวเอง และในแต่ละซีซั่นก็จะประกอบไปด้วยคลิปสั้นๆ รวมกันหลายๆ episode และแต่ละ episode เนี่ยก็จะมีชื่อตอนของตัวเอง และมีนักแสดงที่แตกต่างกันไป Kiss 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 เป็นมินิซีรีส์ที่คอนเซปต์ของเขาก็คือมันเป็นมินิซีรีส์ที่รวบรวมช่วงเวลาของการจูบนะคะ โดยจะมีเรื่องราวของตัวละครที่มีการกระทำแล้วนำไปสู่ช่วงเวลาของการจูบที่หวานละมุนโรแมนติกแล้วก็ยาวนาน มันเป็น long time kiss service คนดูกันแบบสุดๆไปเลยค่ะ โดย episode ที่แอดเอามาแนะนำในคลิปนี้มีชื่อว่า Idol Secret Kiss ซึ่งเป็นหนึ่งใน episode ของ Project Kiss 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 ในซีซั่นที่มีธีมก็คือ Melting Night จูบร้อนคืนละลายค่ะ เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของสองหนุ่มนักร้องไอดอลที่มีชื่อนะคะ โดยในเรื่องไม่ได้บอกชื่อตัวละครนะคะ ดังนั้นอาจจะขอเรียกหนุ่มหน้าหวานตัวสูงว่าพระเอก ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่มีผมยาวกว่าค่ะ ว่านายเอกนะคะ ทั้งพระเอกและนายเอกเนี่ยเป็นนักร้องค่ะ จริงๆแล้วเขามีสมาชิกในวงกัน 5 คนนะคะ และพวกเขาในวงต่างก็สนับสนุนกันและกันมาตั้งแต่วงเริ่มเดบิวต์แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ โดยที่ความสัมพันธ์ของพระเอกกับนายเอกอะเพื่อนๆในวงแล้วก็คนอื่นอะก็ไม่รู้นะคะ วันนี้พระเอกกับนายเอกก็มีถ่ายทำ MV กันค่ะ แล้วมันก็ถึงตอนที่ทั้งคู่จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าละ ผู้จัดการก็เลยให้สองหนุ่มเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถตู้ ซึ่งมันเป็นรถสำหรับ costume นะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยผู้จัดการจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนให้ด้วยหรือเปล่า แต่พระเอกก็พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้อยู่ในรถด้วยกันตามลำพัง นายเอกก็เลยว่าพระเอกเนี่ยช่างใจกล้าหน้าด้านจังเลยนะ พระเอกก็ว่ามันอาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เรามีเวลาอยู่ด้วยกันตามลำพังก็ได้นี่ ว่าแล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะ มานี่มา เดี๋ยวฉันถอดเสื้อให้นายดีกว่า แล้วพระเอกก็เอื้อมมือไปปลดกระดุมเสื้อให้ค่ะ นายเอกก็ว่าทำแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่เห็นหรอก พระเอกก็เลยเข้าไปจูบทีนึงแล้วก็ดึงนายเอกอะค่ะ ให้หลบเข้าไปในส่วนของเบาะหลังรถตู้ค่ะ ซึ่งมันจะมีเสื้อผ้าเนี่ยแขวนๆบังๆบริเวณส่วนนั้นอยู่ แล้วเขาก็จูบกันเลยจ้า นายเอกเนี่ยเหมือนจะไม่ยอมแต่ก็ยอมนะคะ จูบนั้นมันกินเวลานานนะ นายเอกเลยว่าเราควรเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปได้แล้วนะ พระเอกก็ว่าไม่เอาอะไม่เอาตอนนี้ได้ไหมอะซึ่งนายเอกก็ขัดๆนะคะ บอกว่านายอย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากสิ พระเอกก็ว่าบางครั้งฉันก็อยากจะให้นายฟังฉันมากกว่านี้สักหน่อยนะสำหรับแอดคิดว่าที่เขาคุยกันอะบริบทมันประมาณว่านายเอกอะบอกว่าเราขึ้นรถมานานแล้วนะ เราอะควรจะลงจากรถได้แล้ว พระเอกก็คงยังไม่อยากจะให้ช่วงเวลาของการอยู่ด้วยกันมันจบลงอะค่ะ ก็เลยบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ได้ไหม นายเอกก็เลยบอกว่าอย่าเอาแต่ใจสิ พระเอกเลยบอกกลับมาเลยค่ะว่าบางทีเขาก็อยากจะให้นายเอกอะตามใจเขามากกว่านี้อีกสักหน่อยนะ ซึ่งนั่นแหละค่ะนายเอกเขาก็เลยตามใจนะ ก็ยอมแบบให้พระเอกจูบตัวเองต่อนะคะ สมยอมเต็มที่เลย จนผู้จัดการมาเคาะที่รถค่ะ ถามว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จหรือยัง นายเอกมองหน้าพระเอกที่ตอนเนี้ยพระเอกเองก็มองนายเอกแบบอยากรู้นะว่านายเอกจะตอบยังไง นายเอกก็เลยบอกว่าเขาขอเวลาอีก5นาทีได้ไหม แล้วก็หันมาบอกพระเอกว่าเรามีเวลาอีกแค่5นาทีเท่านั้นนะ ซึ่งพระเอกก็ยิ้มยิ้มนะคะ ประมาณว่า5นาทีก็ยังดี 5นาทีก็ได้ เวลาต่อมาค่ะ มันก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะใช้ช่วงเวลาของการอยู่ด้วยกันในรถเนี่ยแหละ เป็นช่วงเวลาของการได้อยู่ใกล้ชิดกัน อย่างตอนเนี้ยที่ทั้งคู่จะต้องมีถ่ายรายการอะไรสักอย่างนึง และตอนนี้รถที่ทั้งคู่นั่งมาเนี่ยก็ถึงหน้าตึกที่จะถ่ายทำแล้ว แต่ทั้งคู่ยังไม่ลงจากรถสักทีค่ะ และถ้าถามว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เขาก็ใช้ช่วงเวลาเนี้ยจูบกันซะจนพอใจ จนผู้จัดการมาเคาะอีกครั้งอะค่ะ นายเอกเลยว่าเราควรจะต้องลงจากรถได้แล้วนะ ก่อนที่ผู้จัดการของพวกเราจะโกรธ นั่นแหละทั้งคู่ก็เลยได้เดินลงจากรถมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้จัดการพาทั้งคู่มาที่ห้องแต่งตัว มาถึงก็พบว่าสมาชิกคนอื่นยังไม่มีใครมาเลย ผู้จัดการก็บ่นเล็กๆนะคะว่าเนี่ยเธอคิดว่าคนอื่นๆจะมาเร็วกว่านี้ซะอีกนะ และเพราะในห้องแต่งตัวตอนนี้มันยังไม่มีใครมา มันจึงเป็นช่วงเวลาทองของพระเอกกับนายเอกที่จะได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันตามลำพังแบบส่วนตัวอีกครั้งอะนะคะ พระเอกเลยบอกผู้จัดการว่าระหว่างรอให้ไปกินข้าวก่อนก็ได้นะ ทำให้ในห้องแต่งตัวก็เหลือแค่พระเอกกับนายเอกค่ะ เขาก็เลยได้คุยกันแบบคู่รักบ้างอะเนาะ ก็มีมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งกันบ้างอะค่ะ มีถึงเนื้อถึงตัวกันบ้างอะ จนประตูห้องแต่งตัวเปิดออก แล้วเพื่อนในวงอีกคนนึงก็เข้ามา ซึ่งตอนนี้เราจะได้เห็นสีหน้าแอบเซ็งเล็กๆของพระเอกค่ะ เพื่อนอีกคนเขาก็นั่งอ่านสคริปต์รอโดยไม่ได้สนใจพระเอกกับนายเอกนะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้พระเอกก็จะแบบมีความวอแวร์ มีความอ้อนนายเอกอะค่ะ แตะแตะจิ้มจิ้มตัวนายเอก อารมณ์แบบขอจูบนิดนึง นิดเดียวเองนะ นายเอกก็ปัดปัดมือออกนะคะ ประมาณว่าเพื่อนอยู่ในห้องเดี๋ยวเพื่อนเห็น ซึ่งถามว่าพระเอกจะหยุดวอแวร์ไหม ก็ไม่ค่ะ และนายเอกก็ต้องตามใจอยู่ดีเนาะ แล้วเขาก็นั่งนั่งงุ้งงิ้งกันนั่นแหละค่ะ แต่ท่าทีมันดูแบบเป็นเพื่อนกัน และเพื่อนในห้องก็ไม่ได้ผิดสังเกตไง เพราะการที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมันให้อารมณ์แบบเพื่อนสนิทอยู่ด้วยกันนะคะ จนเพื่อนอีกคนอะทำมีดบาดนิ้วมือตัวเองค่ะ นายเอกก็เลยหันไปดูจับมือเพื่อนมาดูนิ้วที่โดนบาด เพื่อนก็โวยวายเล็กๆนะคะว่ามันเจ็บอะเนี่ยฉันกลัวเลือดด้วยอะนายเอกก็อารมณ์โอ๋เล็กๆนะ บอกว่าไม่เจ็บนะ แผลไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วก็เอาพลาสเตอร์มาปิดแผลให้ ซึ่งท่าทีของนายเอกอะมันทำให้พระเอกแอบหึงจ้า พ่อคุณก็เลยหาเรื่องเพื่อนบอกว่าเนี่ยมังงะที่ฉันให้นายยืมอะนายเอามาคืนฉันป่ะ เพื่อนก็ว่าเอามาแต่มันอยู่ที่รถอะพระเอกก็เลยเอามาคืนฉันเลยตอนนี้เลย เพื่อนก็หูยต้องคืนตอนนี้เลยเหรอ แต่มันอยู่ในรถนะ ฉันขอยืมต่ออีกหน่อยไม่ได้เหรอ พระเอกก็บอกไม่ได้ไปเอามาคืนตอนนี้แหละ ซึ่งในระหว่างที่พระเอกกับเพื่อนอีกคนเถียงกันอะนายเอกอะมองพระเอกแบบรู้นะว่าคิดอะไรอยู่ แล้วพระเอกก็บอกให้เพื่อนไปเอามาตอนนี้เลย พอเพื่อนเดินออกจากห้องพระเอกก็หันมากอดนายเอกจ้า นายเอกก็ว่านายไม่กลัวเหรอว่าเดี๋ยวเพื่อนจะกลับเข้ามาเห็นอ่ะ ซึ่งแน่นอนพระเอกของเราไม่กลัว เพราะพระเอกอ่ะลากนายเอกให้เข้าไปในส่วนแต่งตัวค่ะ แล้วก็ก้มไปจูบนายเอกอีกแล้ว ปากก็ว่าเมื่อตะกี้อ่ะการกระทำของนายอ่ะมันทำให้ฉันเจ็บนะ พระเอกเขาหมายถึงท่าทีที่พระเอกดูแลเพื่อนตอนโดนมีดบาดอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกแย่นะ คือมันทำให้เขารู้สึกหึงอ่ะ นายเอกก็เลยว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นายเอกเขาก็ประมาณว่าก็เพื่อนเจ็บอ่ะจะให้ไม่สนใจเลยก็ทำไม่ได้ปะแล้วก็ตามนั้นล่ะค่ะ ช่วงเวลาที่เพื่อนลงไปเอาหนังสือการ์ตูนมาคืน พระเอกก็เลยจูบนายเอกซะ เอาให้หนำใจไปเลย จูบกันซะให้พอใจเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วไม่ว่าจะใช้เวลาจูบกันยาวนานแค่ไหน ทั้งพระเอกและนายเอกต่างก็บอกกันและกันว่า เวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่เคยพอ แล้วมันก็ไม่เคยพอจริงๆเลยนะ มันเป็นเพราะว่าทั้งพระเอกและนายเอกอ่ะต่างก็ยุ่งๆกันทั้งคู่ บางครั้งพวกเขาก็แค่อยากจะมีเวลาสำหรับเขาสองคนที่มันเป็นส่วนตัวให้มากกว่านี้บ้างก็เท่านั้น ซึ่งพอมันมีเวลาที่มันเป็นส่วนตัวกันจริงๆอ่ะมันก็ไม่เคยพออะค่ะ แล้วหนังก็จบแค่นั้น จริงๆอ่ะอย่างที่บอกนะคะ เนื้อเรื่องอ่ะจบแค่นี้ค่ะ แต่ตัวหนังมันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ Kiss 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 เป็นมินิซีรีส์ที่คอนเซปต์ของเขาก็คือมันเป็นมินิซีรีส์ที่รวบรวมช่วงเวลาของการจูบอะนะคะ โดยมันจะมีเรื่องราวของตัวละครที่นำไปสู่ช่วงเวลาของการจูบที่มันเป็นจูบที่หวานละมุนโรแมนติก แล้วก็จูบที่ยาวนานเป็น long time kiss เป็นการจูบที่ service คนดูแบบสุดๆอะค่ะ ดังนั้นคอนเซปต์ของเขาก็ชัดมาก คือเน้นฉากจูบค่ะ เน้นช่วงเวลาของอารมณ์ของคนสองคนในช่วงเวลาที่เขาจูบกัน เรื่องนี้ความยาวหนังอยู่ที่ 12 นาที เป็นเนื้อเรื่องราวๆ 6 นาที อีก 6 นาทีเป็นฉาก long time kiss เป็นฉากจูบต่อเนื่องยาวๆเลยค่ะ ซึ่งหากใครชอบดูฉากจูบหวานๆต่อเนื่องยาวๆ แอดว่าก็น่าจะชอบคลิปแนวๆนี้กัน จริงๆแล้วโปรเจกต์ Kiss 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 เนี่ยมีมานานมากแล้วนะคะ อย่างก่อนหน้านี้ก็ทำมินิซีรีส์มาในธีมของ Last Chapter of Love ค่ะ ซึ่งเท่าที่รู้มาการตอบรับในญี่ปุ่นก็ดีเลยนะคะ แต่โดยมากอะค่ะ เขาจะทำมินิซีรีส์มาในรูปแบบของความรัก แล้วก็ฉากจูบของชาวสเตรทอะค่ะ จนมาถึงปีนี้เนี่ยแหละค่ะ ปี 2022 ที่โปรเจกต์เนี้ยกลับมาอีกครั้ง โดยกลับมาในธีมของ Melting Night แล้วก็ธีมของ The Perfect Scandal ซึ่งมีคู่วายเป็นคู่ที่ผสมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะมาแนะนำคู่วายที่เหลือให้นะคะ จะบอกว่าดีงามทุกคู่ค่ะ แต่ในคลิปนี้แอดเลือกตอน Idol Secret Kiss ซึ่งเป็นคู่ของคู่รักนักร้องมาก่อน เพราะว่ามันน่ารักค่ะ นักแสดงงานดีนะคะ แอดชอบคู่นี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันดูมีอะไรอะไรให้เล่านะคะ เนื้อเรื่องภาพรวมดูหวานๆฟินๆฟุ้งๆ และอยากจะบอกว่าตอนที่ดูนี่คือเมาจูบมากเวอร์ แล้วก็แอดชอบนักแสดงที่เล่นเป็นนายเอกเป็นพิเศษค่ะ โดยเฉพาะการพอยต์มือของเขาค่ะ นักแสดงมือสวยมาก นิ้วมือเรียวยาวสวยอะค่ะ แล้วเขาก็พอยต์มือให้ดูได้แบบพลิ้วดูหวาน ดูอ่อนโยน ดูสมยอม ดูละมุนนะคะ หากใครอยากจะหาคลิปที่มีความยาวไม่มาก เรื่องราวไม่ได้มีพล็อตมากมาย อยากเสพติดโมเมนต์อารมณ์ความหวานๆชวนหวั่นไหวชวนใจละลาย มินิซีรีส์โปรเจกต์ Kiss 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 ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่แอดอยากจะแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ ชอบไม่ชอบกดไลค์ dislike กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Y Short Film by Admin Why Y Love ใน EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ